วันก่อนไปวิ่งมาครับไปวิ่งแล้วเนี่ยเกิดอาการปวดที่บริเวณข้างหัวเข่าตรงนี้ในขณะที่กำลังวิ่งเลยนะพอวิ่งไปสักพักตรงบริเวณนี้เนี่ยด้านนอกนะเข่าด้านนอกตรงนี้ครับพอวิ่งไปแล้วมันขัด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 จนต้องหยุดวิ่งแล้วพอไปเดินสักพักนึงแล้วกลับไปวิ่งใหม่อาการหายดีขึ้นแต่วิ่งไปสักพักนึงกลับมาปวดอีกแล้วอาการพวกนี้เราเรียกว่า iliotibial band syndrome ครับอาการพวกนี้มีวิธีการออกกำลังกายแบบไหนมาดูกันครับอาการที่ว่านี้นักวิ่งจะรู้จักในคำว่า ITB นะครับก็จะเป็นอาการขัดที่บริเวณข้างหัวเข่าทางด้านนอกครับอาการพวกนี้มันเกิดจากการเสียดสีที่บริเวณข้อเข่าทางด้านนอกที่จะเป็นเอ็นที่อยู่ทางด้านนอกพวกนี้มันเสียดสีเสียดสีบ่อยๆเข้าเพราะจากการวิ่งเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีอาการเจ็บและตึงครับทีนี้เราจะทำอย่างไรไม่ให้มันเกิดอาการพวกนี้ขึ้นวิธีการตามนี้เลยครับสำหรับท่าในการออกกำลังกายท่าแรกคือการยืดกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกกับขาครับวิธีการนะให้เราเอาขานะข้างที่มีอาการปวดเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับผนังแบบนี้นะครับแล้วใช้ขาข้างที่มีอาการปวดวางไว้ทางด้านหน้าขาแบบนี้ครับเสร็จแล้วนะครับมืออีกข้างครับค้ำไว้ในลักษณะนี้แล้วก็ทิ้งตัวลงไป นะครับในลักษณะนี้นะครับเพื่อจะยืดทางด้านขาด้านข้างแบบนี้นะครับค้างไว้นับ1ถึง20นะครับ แล้วกลับมา เพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อขานะครับวิธีการให้เรานอนตะแคงในลักษณะนี้ครับโดยเอาข้างที่มีอาการปวดนะไว้ข้างบนในลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆแบะขาออกนะครับแล้วก็วางลงช้าๆ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับทำ3 ถึง 5 รอบถ้าใครทำได้ถึง5 ถึง 10 รอบนี้ดีเลยนะครับค่อยๆทำช้าๆไปเรื่อยๆ ทีนี้เราจะมาเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อที่บริเวณสะโพกกันบ้างนะครับวิธีการนะชันเข่าขึ้นมาในลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วนะครับยกก้นขึ้นค้างไว้นับ1 2 3แล้ววางลงนะครับ10 ครั้งเป็น1เซตทำ3 ถึง 5 เซตนะครับ ตามนี้นะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับใครที่มีอาการปวดแบบนี้ให้ทำสม่ำเสมอและเพิ่มความแข็งแรงให้มากขึ้นนะครับอาจจะใช้พวกยางยืดเข้ามาช่วยทำให้มันกำลังมันมากขึ้นด้วยนะครับก็จะดีขึ้นสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิธีการดูแลตัวเองแบบนี้ก็ฝากติดตามพวกเราบัณฑิตกายภาพนะครับในทุกช่องทางครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ